สวัสดีค่ะ Cafebrandname นะคะ วันนี้ค่ะดารินนะจะมาสอนทุกคนเนี่ยอ่าน Date Code ของกระเป๋า Louis Vuitton กัน ฉบับมือใหม่นะคะ อ่านง่ายๆ ได้ภายใน สอง นาทีเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
I would describe a Louis Vuitton woman very strong.
Date code นะคะจะระบุอยู่ในกระเป๋าทุกใบเลยนะคะ
Very powerful.
จะระบุสถานที่ผลิตของกระเป๋าใบนั้นๆนะคะ แล้วก็วันที่ผลิตของกระเป๋าใบนั้นๆนะ คะ
I would describe Louis Vuitton.
โดยที่ Date code เนี้ยจะอยู่ที่หนังกระเป๋านะคะ หรือว่าติดกับซับในเลยค่ะ Date code นะคะจะประกอบไปด้วยตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรค่ะ ในตัวเลขนะคะจะระบุวันที่ผลิตค่ะ ส่วนตัวอักษรเนี่ยจะแสดงสถานที่ที่ผลิตนะคะ ตัวย่อในการอ่าน Date code นะคะ จะประกอบไปด้วย Y ค่ะแทน year หรือว่าปีนะคะ M นะคะแทน month ค่ะหรือว่าเดือนนั่นเองนะคะ แล้วก็ W ค่ะแทน week นะคะ และสุดท้ายค่ะก็คือ L หรือว่า letter นะคะ ก็จะแทนตัวอักษรค่ะ ซึ่งจะเป็นรหัสประเทศนะคะ เราจะขึ้นตารางให้เพื่อที่จะเทียบดูว่ารหัสนี้นะคะ ตรงกับการผลิตในประเทศใดค่ะ
I would describe a Louis Vuitton woman very strong.
เดี๋ยวเรามาเลือกกระเป๋าแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าในกระเป๋าแต่ละใบเนี่ยจะมีรหัสประเทศอะไรผลิตที่ไหน แล้วก็เป็นผลิตในวันที่เท่าไหร่ค่ะ โดยก่อนที่ดารินนะคะ จะเลือกกระเป๋าเพื่อไปอ่านพร้อมๆกับทุกคนนะคะ ดารินจะบอกก่อนว่าในวันนี้ค่ะ ดารินจะขอพูดถึง สาม ช่วงนะคะ ก็คือ หนึ่ง ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ค่ะ แล้วก็ สอง ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงปี สองพันเจ็ด ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ไม่มีปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ เขามีการเปลี่ยนเป็นการฝังไมโครชิปแทนแล้ว แต่ดารินนะคะจะขอพูดเรื่องนี้ในคลิปถัดไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ดารินจะเลือกใบไหนดี ขอเป็นน้องใบใหญ่อันนี้ก่อนละกันนะคะ เป็นกระเป๋าที่ อันนี้น้องมีความวินเทจนิดนึง อาจจะนานแล้วนะคะ ดารินก็ไม่รู้ว่านี้คือช่วงปีไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวดารินขอหาก่อนนะคะ ว่าตัว Date code ของน้องจะอยู่ที่บริเวณไหน
Louis Vuitton woman very strong.
One eternity later.
Very powerful.
อ๋อเจอแล้วค่ะ เดี๋ยว insert ภาพใกล้ๆให้ดูนะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ Date code คือ วี ไอ แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ โดย Date code นี้นะคะจะอยู่ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะ ซึ่งในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยจะมี สอง ตัวอักษรแล้วก็ สี่ ตัวเลขค่ะ ก็คือ L L Y Y M M นะคะ เช่นใบนี้นะคะเป็น วี ไอ แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ วี ไอ เนี่ยก็คือรหัสประเทศนะคะ ซึ่งเทียบจากตารางมานะคะ น้องจะผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ โดยตัวเลขตำแหน่งที่ หนึ่ง และ สอง นะคะ จะระบุปีที่ผลิตของกระเป๋าใบนั้นๆค่ะ น้องผลิตในปี หนึ่ง เก้าแปดเก้า นะคะ และตำแหน่งที่ สาม และ สี่ นะคะ จะระบุเดือนที่ผลิตของกระเป๋าใบนั้นๆค่ะ น้องผลิตในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเห็นว่าเป็นเลข สิบเอ็ด ค่ะ บางทีรหัสมันอาจจะเบอร์เบอร์ไปบ้างด้วยความที่น้องอาจจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่าผลิตมานานแล้วนะคะ เราสามารถอ่านรหัส Date code เทียบกับข้างๆของกระเป๋าได้ค่ะ จะเป็นตัวปั๊มนะคะ อาจจะพิมพ์หาให้ดูนะคะ ก็คืออย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตัว วี ไอ ที่บอกว่าน้องผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสใช่ไหมคะ มันจะมี Made in French ค่ะ ซึ่งผลิตที่ฝรั่งเศสจริงๆ ก็แสดงว่าน้องอ่ะเป็นของแท้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีความจางไปบ้างสำหรับ Date code เพราะว่าน้องปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้ว แต่จะเห็นว่าน้องก็ยังทนอยู่นะคะ ผ่านมาเป็น สิบยี่สิบ ปีก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ ซึ่งกระเป๋านี้ผลิตออกมาดารินยังไม่เกิดเลยนะคะ มาอ่านกันที่กระเป๋าใบไหนต่อดีนะคะ เพราะว่าใบนี้ดารินก็อ่านให้ฟังแล้วนะว่าน้องผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เรามาดูรุ่นใหม่ๆกันบ้างดีกว่า อ่ะ เอาเป็นใบนี้แล้วกัน เพราะว่าอยู่ใกล้ตัวดารินนะคะ ใบนี้นะคะ น้องผลิตในปีไหน อ่ะ เดี๋ยวดารินให้ดู Date code ก่อนแล้วกันนะคะ ใบนี้ Date code น้องจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นรหัส เอ็ม บี สี่หนึ่งเก้าหก นะคะ อ่านว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ เอ็ม บี นะคะ คือรหัสประเทศที่ผลิตในประเทศฝรั่งเศส โดยตัวเลขในตำแหน่งที่ หนึ่ง และ สาม นะคะ จะเป็นการแสดงสัปดาห์ที่ผลิตค่ะ จะเป็น ห้าสิบสอง สัปดาห์ต่อปีค่ะ อย่างใบนี้ค่ะ ผลิตในสัปดาห์ที่ สี่สิบเก้า ของปีนะคะ ตัวเลขตำแหน่งที่ สอง และ สี่ นะคะ คือระบุปีที่ผลิตค่ะ ก็คืออันนี้เป็นเลข หนึ่ง และเลข หก ก็แสดงว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ ผลิตในปี สองพันสิบหก ค่ะอ่ะพอเรารู้แล้วนะคะว่าน้องเนี่ย Date code ผลิตที่ไหนแล้วก็วันที่เท่าไหร่ เราก็มาเทียบข้างล่างข้างล่างได้เลยค่ะ หาตัวปั๊มนะคะ นี่นะคะ ที่ปั๊มนะคะ ก็คือผลิต Made in French นะคะ ก็คือเหมือนกันค่ะ ก็คือแสดงว่าใบนี้นะคะ เป็นของจริงแน่นอนนะคะ เพราะว่ารหัสประเทศแล้วก็ Made in เนี่ยตรงกันค่ะ แล้วก็ขอพูดถึงอีกอย่างหนึ่งละกันก็คือการผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง สองพันเจ็ด นะคะ วิธีการอ่านเนี่ยจริงๆก็ง่ายๆเลยนะ เหมือนการอ่านของปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนแค่สัปดาห์ที่ผลิตค่ะเป็นเดือนดารินขอสรุปง่ายๆเป็น สาม ข้อแล้วกันนะคะ ก็คือในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยจะยังไม่มี Date code ค่ะ ก็จะเป็นเพียงสแตมป์นะคะ แล้วก็ป้าย tag เนี่ยจะมีแค่กระเป๋านะคะ ที่ผลิตในประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นค่ะ ฉะนั้นรุ่นวินเทจอื่นๆนะคะ ที่ไม่มีตัว Date code เนี่ยก็ไม่แปลกเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะคะ แล้วก็สองค่ะ เหตุผลที่ทาง Louis Vuitton นะคะทำการอ่านรหัสเนี่ยให้มีความยุ่งยากหรือว่าซับซ้อน ก็เพื่อที่จะยากต่อการปลอมแปลงค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ ก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนนะคะ ที่สามารถทำได้ละเอียดเท่ากับ Louis Vuitton เลย และในข้อที่สาม หรือว่าข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือในกระเป๋า Louis Vuitton นะคะ ที่มีการเปลี่ยนซับในมาใหม่ เปลี่ยนซับในนี่คือหมายถึงว่าเปลี่ยนในช็อปนะ ก็อาจจะมี รหัสที่ไม่ตรงกันนะคะ จะเป็นรหัสที่เทียบได้จากตารางที่ดารินจะขึ้นให้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนซับในไปแล้ว บางทีเลข Date code เนี่ยอาจจะหายไปค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจในกระเป๋าแบรนด์เนม และอยากที่จะซื้อหรือว่าขายหรือว่าจะฝากขายเนี่ย ก็สามารถทักมาที่ ไลน์ Official ของ Cafebrandname ได้เลยค่ะ การันตีนะคะ ขายออกภายใน เก้า วัน แต่อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ทักมา วันนี้ดารินต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วในครั้งหน้านะคะ ดารินจะมาพูดถึงการฝังไมโครชิปในปัจจุบันของกระเป๋า Louis Vuitton สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother.